สวัสดีครับ ใน Deep Dive วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันเรื่องแผนปฏิบัติราชการ ห้า ปีของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า DBD นะครับ
ค่ะ
เป็นแผนช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับผม ซึ่งเอกสารนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นเอ่อเข็มทิศนำทางของ DBD เลย ในยุคที่แบบทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วมาก
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องดิจิทัลแล้วก็สถานการณ์หลังโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
ครับผม
คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าบทบาทของ DBD นี่เอ่อไม่ใช่แค่เรื่องจดทะเบียนบริษัทอย่างเดียวนะคะ
ครับ
แต่จริงๆ คือดูแลกว้างกว่านั้นมาก คือส่งเสริมธุรกิจการค้าบริการของไทยโดยรวมเลย ตั้งแต่ร้านเล็กๆ ในชุมชนไปจนถึงบริษัทใหญ่ ๆ เลยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ยังดูแลกฎหมายสำคัญสำคัญหลายตัว อย่างเช่น พวกกฎหมายหุ้นส่วนบริษัท ทะเบียนพาณิชย์ หรือการทำธุรกิจของคนต่างด้าว การบัญชีพวกนี้ค่ะ
โห ครอบคลุมเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังเป็นเหมือนคลังข้อมูลธุรกิจขนาดใหญ่ด้วยนะคะ
ฟังดูแล้วภารกิจเขากว้างขวางจริง ๆ นะครับ แล้วในแผน ห้า ปีฉบับนี้ เขาวางทิศทางไว้ยังไงบ้างครับ มีอะไรที่แบบ เออน่าสนใจเป็นพิเศษไหม
อืม ก็น่าสนใจหลายประเด็นเลยค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาสกัดเอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจวิสัยทัศน์ กลยุทธ์หลัก ๆ ที่จะมีผลต่อภาคธุรกิจไทยในอีก ห้า ปีข้างหน้าครับ
ค่ะ
เริ่มจากภาพใหญ่สุดก่อนเลย วิสัยทัศน์ของ DBD เขาบอกว่าจะเป็นองค์กรชั้นนำด้านบริการและขับเคลื่อนธุรกิจไทยให้เติบโตยั่งยืน
ฟังดูยิ่งใหญ่มากค่ะ
ครับ ฟังดูมุ่งมั่นมาก
ซึ่งวิสัยทัศน์นี่เขาก็แปลงออกมาเป็นพันธกิจ สี่ ด้านหลักๆ นะคะ คือ หนึ่ง เลย พัฒนาบริการเรื่องทะเบียนธุรกิจให้มันสะดวกรวดเร็วทันสมัยมากขึ้น
ครับผม
สอง คือเอาข้อมูลธุรกิจที่เขามีอยู่เยอะมากๆ เนี่ย มาสร้างให้เกิดประโยชน์เกิดคุณค่า
อืม ข้อมูลนี้น่าจะเยอะจริง
ใช่ค่ะ สาม ก็คือพัฒนาผู้ประกอบการให้แข็งแกร่งขึ้น ให้แข่งขันได้
ๆ ครับ
และ สี่ ก็คือการกำกับดูแลแล้วก็ส่งเสริมธุรกิจให้มันยั่งยืน โปร่งใสที่เราเรียกกันว่ามีธรรมาภิบาลที่ดีนะคะ
อ๋อ เรื่องธรรมาภิบาลนี่เอง
ค่ะ คือตรวจสอบได้รับผิดชอบต่อสังคมประมาณนั้นค่ะ
ครับ พอเรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์หรือที่เขาเรียกว่า SWOT Wave นะครับ ที่ดูจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรค
ค่ะ
มีประเด็นหนึ่งน่าสนใจมาก คือในแผนเนี้ยยอมรับเลยว่าความท้าทายสำคัญอันหนึ่งก็คือ คนยังชินกับการไปติดต่อที่กรมโดยโดยตรงอยู่
อ๋อ แบบ walk in ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แบบ walk in มากกว่าจะทำผ่านออนไลน์ แม้ว่าสัดส่วนออนไลน์มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ตามนะครับ
อืม อันนี้เป็นความท้าทายเรื่องพฤติกรรมผู้ใช้บริการจริง ๆ ค่ะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ จุดแข็งของ DBD ที่น่าสนใจก็คือ เขาก็มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีนะ
เอาเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถึงขั้นเคยได้รับรางวัลรัฐบาลดิจิทัลมาแล้วด้วยซ้ำ
โอ้โห งั้นก็มีทั้งความท้าทายด้านพฤติกรรม แต่ก็มีจุดแข็งเรื่องเทคโนโลยีอยู่
ถูกต้องค่ะ มันก็เลยเป็นโจทย์ที่น่าคิดว่า เอ๊ะ เขาจะใช้จุดแข็งตรงนี้มาแก้ปัญหาความคุ้นชินเดิมๆของคนได้ยังไง
น่าสนใจครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่เอ่อตอนผมอ่านเจอก็ตกใจนิดหน่อยคือเรื่องบุคลากรด้านไอที
อ๋อ อ๋อค่ะ ประเด็นนี้
เขาบอกว่ามีแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของบุคลากรทั้งหมดเองนะครับ
โหน้อยมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าต้องดูแลระบบมากถึง แปดสิบเก้า ระบบ
แปดสิบเก้า ระบบ
ครับ อันนี้น่าคิดเลยนะครับ ว่าจะขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ดิจิทัลเต็มรูปแบบ อย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้ได้ยังไง
เป็นประเด็นที่ท้าทายมาก ๆ เลยค่ะ แม้ว่าในแผนเขาจะบอกนะคะว่าบุคลากรไอทีที่มีอยู่เนี่ยเขาก็มีความเชี่ยวชาญนะ
ครับ
แต่สัดส่วนเท่านี้กับการดูแลระบบเยอะขนาดนั้น อืม ก็ถือเป็นความเสี่ยงเหมือนกันที่ต้องบริหารจัดการดี
แล้วข้อมูลสวัสดพวกนี้เขาเอาไปทำอะไรต่อครับ
ๆ เขาก็นำไปสู่การวาง สี่ ประเด็นยุทธศาสตร์หลักค่ะ ที่ ดี บี ดี จะขับเคลื่อนใน ห้า ปีนี้
มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะ ชัดเจนมากคือ Go Digital
ไปดิจิตอลเลย
ใช่ค่ะ ยกเครื่องบริการทั้งหมดสู่ดิจิทัลเต็มตัว ตั้งเป้าเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ของงานบริการตามคู่มือประชาชนเนี่ย ต้องทำผ่านดิจิทัลได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
โหร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถือว่าทะเยอทะยานมากนะครับ เมื่อเทียบกับข้อมูลที่เราเพิ่งคุยกันไป เรื่องคนยังชอบ walk in แล้วก็ข้อจำกัดเรื่องบุคลากรไอทีอีก
ใช่เลยค่ะ เป็นเป้าที่ท้าทายมาก ๆ อันนี้ยอมรับเลย ส่วนประเด็นที่ สอง คือ nurture and growth
อันนี้คือบ่มเพาะเติบโต
ค่ะ ก็คือการบ่มเพาะแล้วก็พัฒนาธุรกิจไทย โดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี ให้เขาใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมมากขึ้น ตั้งเป้าจะเพิ่มรายได้ให้ผู้ประกอบการกลุ่มนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะคะ
โห แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีนี่ก็น่าสนใจนะครับ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ อะไรจะเป็นนกลไกที่ทำให้ไปถึงเป้าได้จริงครับเนี่ย
ในแผนเขาก็จะระบุถึงพวกโครงการส่งเสริมต่างๆนะคะ แต่ก็ยอมรับว่าเป็นเป้าหมายที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลาย ๆ ส่วนเหมือนกันค่ะ
ครับผม
ส่วนที่ สาม นะคะคือ sustainable in business อันนี้ก็จะเน้นเรื่องความยั่งยืนแล้วก็ธรรมาภิบาล
ครับ
สามมาตรฐานนั้นไว้ได้
อืม ก็คือเน้นคุณภาพต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ และสุดท้ายประเด็นที่ สี่ คือ innovation organization สร้างองค์กรแห่งนวัตกรรม
อันนี้คือมองเข้ามาที่ตัวองค์กรเอง
ถูกต้องค่ะ มีการตั้งเป้าจะสร้าง business innovator หรือนักคิดค้นนวัตกรรมในองค์กรให้ได้ ห้า คนต่อปีเลยนะคะ
Business Innovator ครับ น่าสนใจจัง คือยังไงครับ
ก็คือตั้งเป้าสร้างคนในองค์กรเนี่ยแหละค่ะ ให้มาช่วยคิดอะไรใหม่ ๆ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนางานบริการให้ดีขึ้น
อ๋อ ครับ ครับ เป็นแนวคิดที่ดีนะครับ สร้างความเปลี่ยนแปลงจากข้างใน
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องดูต่อไปว่าจะเชื่อมโยงกับการแก้ปัญหาใหญ่ ๆ ที่เราคุยกัน เช่น ข้อจำกัดด้านไอทีหรือการปรับพฤติกรรมผู้ใช้บริการได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับ สรุปแล้วเนี่ยแผน ห้า ปีของ ดี บี ดี ฉบับนี้ ดูแล้วก็ชัดเจนนะครับว่ามุ่งหน้าสู่ดิจิทัลเต็มที่เลย เพื่อจะยกระดับบริการ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ พยายามส่งเสริมผู้ประกอบการโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ให้เติบโตอย่างยั่งยืน และก็มีธรรมาภิบาลมากขึ้น
ใช่ค่ะ แผนนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าทิศทางเป้าหมายพวกนี้ มันจะส่งผลโดยตรงกับคนทำธุรกิจทุกคนเลย
ครับ กระทบหมด
ค่ะ ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างการจดทะเบียนไปจนถึงการเข้าถึงข้อมูล การได้รับการสนับสนุนต่างๆ หรือแม้แต่การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ใหม่ๆ
อืม
มันก็สะท้อนความพยายามของภาครัฐนะคะ ในการปรับตัวให้ทันโลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วมาก
ครับผม ก่อนจะจบ Deep Dive ของเราวันนี้ ผมขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งอะนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ด้วยเป้าหมายที่เอ่อผมว่ามันใหญ่มากนะ อย่างการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย
อืม ใหญ่จริงค่ะ
ท่ามกลางความท้าทายที่เราก็เห็นเห็นกันอยู่ ทั้งเรื่องความคุ้นเคยของผู้ใช้บริการเอง แล้วก็ข้อจำกัดเรื่องบุคลากรไอทีที่มีอยู่ในแผน
ค่ะ
อะไรคือปัจจัยลับหรือว่ากลไกสำคัญที่สุด ที่จะทำให้ DBD ก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ แล้วก็ทำได้สำเร็จตามเป้าจริง
น่าคิดมากค่ะ
ๆ หรือบางทีอาจจะต้องมีนวัตกรรมอะไรบางอย่างที่มันพลิกโฉมที่เรายังคาดไม่ถึงเกิดขึ้นระหว่างทางก็เป็นได้นะครับ
อืม อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
ก็ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ